ค่ะ สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณ แม่นิวแม่นิว <laughs> ขอบคุณค่ะแม่นิวโอ้ยป้าบัวเห็นเดินออกมาหน้าบ้านพอดีเนาะตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์แล้วเนาะโอ้เห็นแบบมันสวยมากค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับเย็นวันที่17 กรกฎาคม 2568 นะคะ วันนี้เนาะก็ เมื่อตอนประมาณสักบ่ายสองนะคะแม่นิวที่นี่นะคะที่ประโคนชัยเนาะ อยู่ดีๆนะฝน กระหน่ำ summer sale เลยฟ้ารั่วเลยค่ะทุกคน โอ้ป้าบัวแบบวิ่งปิดหน้าต่างแทบไม่ทันเลยค่ะ เสร็จแล้วปรากฏว่าตกอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอะทุกคนเนาะค่ะ เสร็จแล้วพอฝนหยุดเนี่ยดูสิคะบรรยากาศเดี๋ยวป้าบัวให้ทุกท่านได้ชมนะ ขอบคุณแม่นิวเนาะหนึ่งท่านหนึ่งไลค์ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าบัว <laughs> ป้าบัวก็จะถ่ายเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแม่นิวดูนะคะเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นถนนเนี่ยก็จะไปบุรีรัมย์ได้นะคะ ตอนอ๋อเชียงใหม่ฝนตกเนี่ยที่บุรีรัมย์เนี่ยเพิ่งหยุดไปนะคะ หยุดไปได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงได้ค่ะ เนี่ยค่ะดูบรรยากาศสิแบบฟ้าแบบมันใสมากอะ สวยอะค่ะเนาะ เนี่ยสวยมากเลยแม่นิวขอบคุณ3ท่าน1ไลค์นะคะตอนนี้ป้าบัวกำลังอยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำสนามบินเก่าค่ะทุกคนที่อำเภอประโคนชัยนะคะจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ วันนี้ฝนตกแบบหนักเลยเนี่ยถนนยังเปียกๆอยู่เลยนะคะแต่พอฝนหยุดแล้วเนี่ยค่ะอย่างที่ท่านเห็นเลยบรรยากาศสวยมาก แม่นิวบอกว่าที่เชียงใหม่ฝนตกโอ้ดีมากเลยเนาะแสดงว่าฝนน่าจะตกทั่วฟ้าเนาะ เนี่ยค่ะป้าบัวก็เลยให้ท่านได้ชมบรรยากาศสวยๆเนาะยามเย็น ที่ประโคนชัยบุรีรัมย์นะคะขอบคุณ3ท่าน1ไลค์นะคะ ท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าบัวด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมในช่วงที่ป้าบัวไลฟ์สดเนาะแล้วก็ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจย้อนหลังด้วยนะคะป้าบัวขอบคุณมากๆเนาะก็ชมบรรยากาศยามเย็นที่ริมอ่างเก็บน้ำสนามบินเก่าค่ะที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนาะสำหรับเย็นวันนี้เนาะเย็นวันที่17กรกฎาคม2568ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามากันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าบัวก็ มีเรื่องอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นข้อคิดนะคะ ข้อคิดอันนี้นะคะมาจาก ข้อเขียนของใครเนาะป้าบัวจำไม่ได้เนาะ เขาไม่ได้บอกชื่อคนเขียนเนาะ แต่ว่าป้าบัวอ่านแล้วว่าเขาแบบเขาคิดดีนะคะทุกคนป้าบัวก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เขาบอกว่า positive thinking will make you happy ก็คือว่าการคิดบวกอะพูดง่ายๆก็คือการคิดบวกเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดีเสมอนะคะขอบคุณ3ท่าน3ไลค์นะคะสิ่งใดที่เกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ เขาบอกทุกอย่างมีเหตุผลของมันเนาะ ป้าบัวจำพศไม่ได้เนาะเราจำเหตุการณ์นายวันวันได้ไหมคะ นายวันวันคืออะไรเนาะนายวันวันก็คือวันที่9เดือน11เนาะ เดือน11ที่ว่ามี เครื่องบินนะคะบินชนตึก World Trade ของ อเมริกาเนาะ แล้วก็ผู้คนก็เสียหายล้มตายไปจำนวนมาก ขายประกัดอ๋อปฏิภาณบัวทองไม่ใช่ค่ะป้าบัวไม่เคยขายประกัดเนาะ ขอโทษนะคะ <laughs> แต่ขอบคุณคุณปฏิภาณเนาะที่แวะเข้ามา มาให้กำลังใจป้าบัวนะคะ ของป้าบัวเป็นบัวบุษบง story เนาะค่ะป้าบัวไม่เคย ทำการขายปลากัดเนาะ ขอบคุณคุณปฏิภาณบัวทองอุ้ยนามสกุลดีจังเลยเนาะ ชื่อใกล้ๆกันกับป้าบัวเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ คือเหตุการณ์ nine one one นะที่เขาเรียกกันนะวันที่ 9 เดือน 11 และ 9 พฤศจิกาพอดีป้าบัวจำพศไม่ได้เนาะก็นานมาแล้วนะน่าจะ โอ้หลายปีนะ20 หรือ 30 ปีที่ผ่านมาเนาะนะคะทุกคนเนาะเขาบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ เป็นเหตุการณ์สะเทือนโลก ก็มีบริษัทหนึ่งที่อยู่ในตึก World Trade Center เนี่ย World Trade ของสหรัฐเนี่ยนะคะเขาก็ได้เชิญพนักงานที่รอดชีวิตนะคะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย มาแบ่งปันนะคะมาให้ข้อคิดว่า เพราะอะไร พวกเขาอะถึงยังมีชีวิตอยู่นะคะถึงรอดจากตึกถล่มนะคะถึงรอดจากความตาย ในเหตุการณ์ nine one one นั้นนะคะ nine one one ก็คือ 9/11 นั่นแหละค่ะเนาะเขาก็เรียกกัน nine one one นะคะทุกคนเนาะ คำตอบของแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหแบบ ชวนให้ขนลุกอ่ะเขาบอกว่า ส่วนใหญ่ที่รอดมาได้เนี่ยรอดมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบดูไม่สลักสำคัญอะไรเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นมีคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาอะมาทำงานสาย เหตุผลก็คือว่าพาลูกไปโรงเรียนเป็นวันแรก เขาก็เลยมาทำงานสายก็เลยทำให้เขา รอดชีวิตจากตึกถล่มครั้งนั้นนะคะจากการที่เครื่องบินบินชนตึกแล้วก็ทำให้ตึกถล่มเนาะนั่นแหละค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอะตื่นสาย โอ้วันนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้นาฬิกาปลุกไม่ทำงานก็เลยทำให้เขาตื่นสายเนี่ยเขาก็เลยรอดนะรอดจากความตาย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ยวันนั้นนะรถติดมากเลยรถติดมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็เลยทำให้เขาอะมาถึงตึก World Trade เนี่ยสายกว่าปกตินั่นเขาก็เลยรอดเลยเห็นไหมคะ บางคนก็บอกว่ารีบเกือบตายแต่มาไม่ทันรถบัสนะคะเพราะว่าที่ต่างประเทศก็น่าจะเหมือนบ้านเราเนาะก็จะมีรถบัสรถเมล์บ้านเราเนี่ยนะคะวิ่งรับส่งผู้โดยสารนะคะเขาบอกเขาพลาดรถบัสก็เลยทำให้เขามาทำงานสาย เขาก็เลยมีชีวิตรอด แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคะเขาบอกว่า เขาอะทำอาหารเนี่ยเขากินอะไรไม่ทราบแล้วก็อาหารเนี่ยมันหกใส่ตัวทำให้เสื้อผ้าเนี่ยเขาเปื้อนน่ะเขาก็เลยกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เนี่ยก็คือทำให้เขารอดชีวิตเนาะ แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอะสตาร์ทรถไม่ติด โอ้ทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติดเขาก็เลยมาทำงานสายนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่เขามีชีวิตรอดเนาะ บางคนบอกหาแท็กซี่มาไม่ได้โอ้โหบางคนบอกว่าปวดท้องคลอดลูกวันนั้นเลยต้องไปโรงพยาบาลก็เลยไม่ได้มาทำงานนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งหลายๆคนบอกว่า เคสเนี้ยน่าจะไม่มีวันลืมก็คือว่า เขาซื้อรองเท้าใหม่ทุกคน แล้วก็เขาใส่ในเช้าวันนั้นน่ะใส่รองเท้าใหม่บังเอิญรองเท้าเนี่ยกัดขาเขา เขาก็เลยแวะไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อพลาสเตอร์มาปิดแผลนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไปทำงานสาย แล้วก็เป็นเหตุผลที่เขามีชีวิตรอดมา จนมาถึงวันที่เขาสัมภาษณ์กันนะคะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะเขาก็เลยให้ข้อคิดว่า ถ้าเวลามีรถติดเวลาที่เราวิ่งขึ้นลิฟต์ไม่ทันหรือเวลาต้องย้อนกลับไปหยิบของนะซึ่งมันแบบอาจจะทำให้เราแบบผิดแผน ผิดพลาดอะไรต่างๆนะแล้วก็มี อารมณ์ไม่ดีไม่น่าพอใจอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ พวกเขาเหล่านี้นะคะหรือทำให้พวกเราด้วยเนี่ยนะได้หยุดคิดเสมอว่าบางทีนี่คือสถานที่ที่เราควรจะไปอยู่ ในเวลาที่จักรวาลกำหนดไว้พอดีแล้วนะคะ เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเช้าวันไหนที่วุ่นวายสุดๆลูกแต่งตัวช้าหาของไม่เจออุ้ยอะไรก็ไม่รู้ไฟแดงมันทุกแยกเลย แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะมาขัดจังหวะชีวิตอันราบรื่นของเราเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งโมโหหรือหงุดหงิดเพราะบางทีนะคะ เหตุการณ์นั้นน่ะอาจจะทำให้เราเนี่ยกำลังถูกชีวิตพาเลี่ยงภัยทุกคนพาเลี่ยงภัยอย่างเงียบๆโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าทุกอย่างมีเหตุผลของมันนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ เพราะว่าจักรวาลเขากำหนดมาแล้วนะว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนอย่างไรนะคะ นะคะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะป้าบัวก็เลยนำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า ถ้าวันไหนมันดูยุ่งวุ่นวายแบบเราก็คิดให้นึกถึงเรื่องนี้นะว่าบางทีนะคะจักรวาล หรืออะไรก็แล้วแต่ชะตาชีวิตนะคะอาจจะนำพาเรานะคะไปในที่ที่ปลอดภัยไปในที่ที่ที่เราควรจะอยู่ หรือนำพาเราออกจากที่ที่เรายังไม่สมควรจะได้รับ หมายถึงว่าเรายังไม่ถึง คาดที่จะต้องเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็อาจจะนำพาเราไปในที่ที่เหมาะสมกับเรานะคะอันนี้ก็คือที่ป้าบัวนำมาเล่าวันนี้ก็คือเรื่องของ positive thinking นะคะก็คือ การคิดที่ดีนะคะ ก็จะนำพาชีวิตของเราให้มีความสุขนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคนท่านใดที่อยู่ กรุงเทพนะคะก็ขอเชิญร่วมกิจกรรมป้านี อ้าว นั่งอยู่หน้าสวคเหรอรอรับหลานป้านีจ๋า คืออย่างนี้ป้านี พอดีคุณแม่ป้าบัวป่วยเนาะป่วยก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายนะคะป้านี เราครอบครัวของเราตอนนี้เหลืออยู่3คนพี่น้องก็คุยกันแล้วก็ปรึกษาคุณแม่แล้วว่า จะไม่รับการ คือเราปฏิเสธการ หนึ่งต้องเจาะคอของคุณแม่นะ2ต้องเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็3ต้องเสียบอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราปฏิเสธไงพอปฏิเสธปุ๊บหมอเขาก็ตรวจดูนะคะวันแรกๆที่เข้าไปโอ้โหคุณแม่ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะป้านีติดเชื้อในกระแสเลือดตอนแรกก็มีเชื้ออยู่3ตัวเนาะ3ตัวคุณหมอก็ฆ่าไปทีละตัวทีละตัวพอครบ3ตัวมันโผล่มาทุกวันทุกวันทุกวันวันละ2ตัว3ตัวมั่งคุณหมอก็เลยให้อยู่โรงพยาบาลตอนนั้นอยู่ประมาณสักเกือบเดือนเลยนะคะเสร็จแล้วปรากฏว่า พอเราปฏิเสธปุ๊บคุณหมอก็ฆ่าเชื้อเสร็จเขาก็ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ให้มาพักผ่อนที่บ้านแล้วคุณหมอก็แนะนำว่า ควรจะพาคุณแม่ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศไม่ควรจะอยู่ ที่เดิมอยู่ที่บ้านนานๆอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ป้าบัวก็เลยพาคุณแม่มาที่บ้านน้องสาว ที่นี่ค่ะที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะป้านีตรงนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำสนามบินเก่านะคะ อ่างเก็บน้ำสนามบินเก่าที่อำเภอประโคนชัย จังหวัด บุรีรัมย์นะคะเนี่ยป้าบัวก็ให้ดูบรรยากาศเนาะนี่แหละที่ป้าบัวมาพัก <laughs> แถวนี้แหละ <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ เอ๊ะเมื่อกี้อ๋อเคยอุบลขอบคุณหลายๆจ้าเคยอุบลเนาะเนี่ยค่ะป้าบัวก็เลยพอดีวันนี้มันฝนตกอะป้านีบ้านเราฝนตกไหมเนาะ ฝนตกหนักเลยเนี่ยเพิ่งหยุดไปเมื่อสักประมาณช่วงบ่าย 3เนาะมันตกบ่าย 2กว่าๆเนี่ย นั่นแหละค่ะป้าบัวก็เลยออกมาหน้าบ้านพอดีมาเห็นป๊าด บรรยากาศดีแท้เดี๋ยวไล่จักหน่อยเนี่ยนะคะเปิดค่าการมองเห็นเนาะป้านีเนาะเนี่ยแหละค่ะก็คือเหตุผลที่ทำไมป้าบัวอ๋อฝนกำลังมาสุกรุงเทพบอกกรุงเทพบอกเคยอุบล เนาะ เนี่ยค่ะเนี่ยก็คือเหตุผลที่ทำไมป้าบัวถึงมาอยู่ที่ประโคนชัยเพราะว่าป้าบัวก็ เกษียณแล้วเนาะน้องสาวก็เกษียณแล้วก็ช่วยกันดูสองคนนะคะอีกน้องอีกคนหนึ่งเขายังไม่เกษียณนะคะเราก็ไปไปมาๆแหละค่ะอยู่นี่มั่งเดี๋ยวก็กลับสุรินทร์มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะท่านที่อยู่กรุงเทพนะคะเขาบอกว่าขอเชิญร่วมกิจกรรมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน Night at the Museum นะคะณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์นะคะคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ในจังหวัดนครปฐมนะคะในวันที่ 18-19 กรกฎาคมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกาเลยนะคะพบกับนิทรรศการพิเศษเหล่าสัตว์ที่แอบซ่อน Night at the Museum นะคะแล้วก็มีการเสวนาการแสดงการสาธิตอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมกิจกรรมเวิร์กช็อปเยอะแยะมากมายนะคะท่านที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นก็สามารถที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรีเนาะ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมน้องข้าวแช่ขอบคุณนะคะน้องข้าวแช่ พอดีป้าบัวก็เล่าไป เรื่องของ positive thinking เนาะ นะคะ แล้วก็เล่าเรื่องเนี่ยค่ะ พิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนเนาะ Night at the Museum นะคะณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์นะคะวันที่ 18-19 กรกฎาคมถ้าป้าบัวอยู่นะป้าบัวจะไปแน่นอนเลยค่ะนี่ก็ให้ชมบรรยากาศเนาะบรรยากาศยามเย็นที่อ่างเก็บน้ำสนามบินเก่าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวป้าบัวก็ได้เวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียมกับข้าวให้คุณแม่แล้วจริงๆอ่ะปกติจะทานมื้อเย็นตอนเวลาประมาณ 5 โมงวันนี้คุณแม่บอกว่าสัก 6 โมงแล้วกันเนาะนั่นแหละป้าบัวก็เลยเดี๋ยวมาไลฟ์สดสักหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเข้าไปเตรียมกับข้าวให้คุณแม่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ป้าบัวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวป้าบัวก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ น้องข้าวแช่บอกว่าบรรยากาศดีมากดีมากน้องข้าวแช่โอ้โหป้าบัวแบบคิดไม่ผิดเลยที่พาคุณแม่มาเปลี่ยนบรรยากาศที่นี่เนาะค่ะ ก็ขออนุญาตบ๊ายบายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย